สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดผมให้หัวข้อวันนี้ว่าพระเมสสิยาจอมกษัตรานะครับพระคัมภีร์ในสดุดีบทหนึ่งร้อยสิบเนี่ยนะครับมันเป็นบทสดุดีในเชิงเผยพระวจนะ ซึ่งเป็นการเผยชนะถึงพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งไม่ใช่เป็นแค่พระบุตรของพระเจ้าหรือไม่ใช่เป็นแค่กษัตริย์แต่ว่าเป็นกษัตริย์ด้วยนะครับเราจะมีก็จะอ่านด้วยกันนะครับพระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่าจงนั่งที่ข้างขวาของเราจนกว่าเราจะกระทำให้ศัตรูของเจ้าเป็นแท่นรองเท้าของเจ้าพระเจ้าทรงใช้คทาทรงฤทธิ์ของพระองค์ท่านไปยังซีโยนจงครอบครองท่ามกลางศัตรูของพระองค์ท่านเถิดชนชาติของพระองค์จะสมัครถวายตัวของเขาด้วยความเต็มใจในวันที่พระองค์ทรงนำพลโยธาของพระองค์ท่านไปยังภูเขาบริสุทธิ์จากครรภ์ของอรุโนไทยน้ำค้างแห่งวัยหนุ่มเป็นของพระองค์ท่านพระองค์ทรงปฏิญาณแล้วและจะไม่เปลี่ยนพระทัยของพระองค์เจ้าเป็นปุโรหิตเป็นนิจอย่างมัลคีเสเดกองค์ผู้เป็นเจ้าประทับข้างขวาพระหัตถ์ของพระองค์ท่านพระองค์ทรงทลายบรรดาพระราชาในวันพระพิโรธพระองค์จะทรงกระทำการพิพากษาท่ามกลางประชาชาติให้ซากศพเต็มไปหมดพระองค์ทรงทลายประมุขทั่วแผ่นดินโลกอันกว้างขวางพระองค์ทรงดื่มจากลำธารข้างทางฉะนั้นพระองค์ทรงผงกพระเศียรขึ้นพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงพระลักษณะของพระเมสสิยาเจ็ดประการด้วยกันว่าพระเมสสิยาเป็นยังไงอันที่หนึ่งครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้า ตรัสกับพระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้านี่ไม่ใช่หมายถึงว่าพูดละเมอขึ้นมากับตัวเองนะครับแต่พระเจ้าตรัสกับพระเจ้ามันเป็นข้อความที่ครั้งหนึ่งมาร์ตินลูเทอร์ได้กล่าวทำเสืออธิบายว่ามันเป็นเรื่อง ยากจะเข้าใจจริงๆพระเจ้าตรัสกับพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าครับเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นตรีเอกานุภาพคำว่าพระเจ้านะฮะมาจากยาเวห์ตรัสกับพระเจ้าหมายถึงอโดนายของข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าตรัสกับองค์จอมเจ้านายเยโฮวาตรัสกับองค์จอมเจ้านายอันที่หนึ่งครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอันที่สองพระเมสสิยาทรงฤทธิ์อำนาจสูงสุดในข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าให้ศัตรูเป็นแท่นรองเท้าหมายความว่ายังไงครับหมายความว่ามีอำนาจข่มศัตรูเอาไว้และคทาเนี่ยนะครับจะครอบครองคทานั้นหมายถึงแสดงถึงอำนาจนะครับสัญลักษณ์ของการครอบครองจะครอบครองเหนือซีโยนขอบคุณพระเจ้าครับทรงฤทธิ์อำนาจสูงสุดในข้อที่สามทรงเต็มไปด้วยพระเมตตาชนชาติของท่านจะสมัครถวายตัวของท่านด้วยความเต็มใจถามว่าทำไมชนชาติของพระเจ้าจึงสมัครถวายตัวด้วยความเต็มใจถ้าเราไปอ่านพระคัมภีร์เฉยธรรมบัญญัติบทที่สิบห้าข้อสิบหก สิบเจ็ดเราจะรู้ว่าทาสที่สมัครใจมีสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มนึงเป็นทาสที่เกิดจากซื้อมานะครับจะต้องอยู่ที่นั่นต่อไปอันที่สองก็คือเป็นกลุ่มที่ประทับใจเจ้านายกลุ่มนี้นะครับเมื่อเขาประทับใจเจ้านายเขาก็จะขออยู่กับเจ้านายต่อไปแต่กันเองพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าชนชาติของพระองค์จะสมัครถวายตัวของเขาด้วยความเต็มใจเพราะรู้ว่าอะไรครับเพราะรู้ว่าพระองค์นั้นทรงรักทรงยิ่งใหญ่ทรงดีต่อพวกเขาอันที่สี่ครับทรงเปี่ยมด้วยความยินดีในพระคัมภีร์ข้อที่สามบอกว่าจากครรภ์ของอรุโนไทยน้ำค้างแห่งวัยหนุ่มเป็นของท่านคำว่าอรุโนไทยน้ำค้างแห่งวัยหนุ่มนะฮะเป็นเรื่องของ ความรู้สึกชุ่มชื่น ความยินดีนั่นเองนะเหมือนกับตอนที่ต้นไม้ได้รับน้ำค้าง แผ่นดินอิสราเอลไม่เหมือนเราตรงที่ว่าแผ่นดินอิสราเอลนั้นอยู่ด้วยน้ำค้างครับและน้ำค้างนั้นทำให้พวกเขารู้สึกชื่นชมยินดี ข้อที่สี่บอกว่าพระเจ้าทรงปฏิญาณและจะไม่เปลี่ยนพระทัยของพระองค์จะเป็นปุโรหิตเป็นนิจอย่างมัลคีเซเดกขอบคุณพระเจ้าครับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นปุโรหิตอย่างมัลคีเซเดก มัลคีเซเดกเป็นปุโรหิตที่ปกติแล้วปุโรหิตต้องสืบเชื้อสายจากเลวี แต่มัลคีเซเดกไม่ครับไม่ได้อยู่ในขบวนของวิธีปกติ แต่เป็นปุโรหิตที่พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งเป็นพิเศษก็คือพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองหรือพระเมสสิยา อันที่หกครับก็คือทรงเป็นผู้พิพากษาข้อห้าข้อหกบอกว่าพระองค์จะประทับอยู่และจะทลายพระพิโรธของพระองค์และจะพิพากษาบรรดาประชาชาติทั้งหลาย อันที่เจ็ดครับพระองค์ทรงเต็มด้วยพระวิญญาณ พระคัมภีร์ว่าพระองค์ท่านจะดื่มจากลำธารข้างทาง ฉะนั้นพระองค์จะทรงผงกพระเศียรขึ้นคำว่าลำธารหรือน้ำเนี่ยนะครับในพระคัมภีร์ใหม่กำลังเล็งถึงเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเมื่อพระองค์ทรงเต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า พระองค์ก็ผงกพระเศียรขึ้น ซึ่งหมายถึงว่าคนเราเวลาที่พร้อมจะทำอะไรก็ตามก็จะมองตรงไปพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงผงกพระเศียรขึ้น พระองค์ทรงพร้อมที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตลอดเวลา เพราะพระองค์ทรงเต็มด้วยพระวิญญาณ ดังนั้นเองครับพระองค์เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ วันนี้เราวางใจพระเจ้าเพียงไร อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์คือพระเมสสิยาจอมกษัตราที่ยิ่งใหญ่ ทรงเป็นพระเจ้าเป็นฤทธิอำนาจสูงสุดเต็มไปด้วยเมตตาเต็มไปด้วยความยินดีเป็นผู้หิตนิรันดร์และเป็นผู้พิพากษาตลอดจนเต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้ไว้วางใจพระองค์และมุ่งมั่นที่จะรับใช้พระองค์เจ้า ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ใช้พรครับ